สมเด็จพระนเรศวร และสมเด็จพระเอกาทศรส รบทัพพระเจ้าหงสาวดี จนถึงข้างขึ้น10 ค่ำเดือนเดียวกัน ทัพหงสาวดีก็แตกพ่ายถอยร่นกลับไป และในขณะเดียวกันนั้น ทัพพญาศรีไสยนรงค์ และพระยาศรีหราชเดโชเป็นนายทัพ ขุนรามเดชะเป็นยกระบัด ยกขึ้นไปถึงบ้านนาเริ่มเมืองนครนายกเขารักษาเมืองสกัดทัพพญาระแวกซึ่งชอบยกมาตลบหลังอยู่เสมอ
ข่าวว่าขุนรามให้ภรรยา ไปขอกลับคำกับแม่ของหมู่เรื่องแม่หญิงเรไร จริงหรือเปล่า
ใช่ แต่ตอนที่เราสองคนถูกปลดเป็นหมู่ไง
แม่หญิงบัวเผินก็เหมือนกันนะ แสดงกิริยาเหมือนรังเกียจข้าพเจ้า ความจริงก็ไม่ได้รักไม่ได้ใคร่อะไรหรอก แค่หวังจะเอาเป็นเครื่องมือเท่านั้นแหละจะเลิกก็ไม่เห็นแปลก แล้วหมู่ขันล่ะ
ไม่ เราเลิกไม่ได้ เรื่องนี้เราต้องเพียรพยายาม
ก็ดี มั่นคงดี
เราคิดกลอุบายเอาไว้ เพื่อให้ขุนรามซึ้งน้ำใจ เกิดกตัญญูต่อหมู่ขัน ถ้าเรื่องนี้หมู่พุทธร่วมมืออีกแรง ข้าพเจ้าเชื่อว่าต้องสำเร็จ
เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ขอให้บอกว่าอุบายเป็นยังไง บ้า วิเศษ แต่ไม่ดีนะ ถ้าหากพลาดพลั้งขึ้นมาขุนรามถึงตายเนี่ย เราไม่พ้นกบฏแน่
เราก็พยายามอย่าให้พลาดสิ มีคนมา ตาแก่นี่เอง
ว่าไงตาแก่ อยากจะรู้เรื่องอะไรเหรอ
เฮ้ย ข้าไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไรของเองหรอก ที่ข้าเดินมาเนี่ยข้าตามหาไอ้สมบูรณ์ต่างหาก
แก้ตัวสิไม่ว่า
ไม่อยากจะรู้ แต่ก็จงใจอยากจะรู้ใช่ไหม เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอกตาแก่
หมูขัน นี่คิดจะรังแกข้าเหรอว่าเห็นข้าแก่อย่างเงี้ยฮะ อ๋อ ช้าๆข้าน่ะสู้เองไม่ได้หรอกแต่เสมาลูกข้าไม่แน่เว้ย
บ้า เอาลูกเสมามาอ้าง ขอเหยียบคนแก่สักทีวะ
ลองดู
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
หมูสมบูรณ์
ใครจะมารังแกพ่อแผ่นดินไม่ได้
ไอ้บุญ เอายศหมู่เท่ากันมารับหน้า กูเคยเป็นครูสอนมึงมาก่อนนะ
เชะ สอนมากับตีนไม่ว่า สอนมากับมือครูเสมาเว้ย
หมื่นศึกเสมาไม่ได้มาทัพ มีบริวารมาแทน <laughs> บุญมันช่างหนักนักนะ
หรือว่าศิษย์ครูเสมา ถ้าอยากจะมาลองกับกูหมู่ขัน
เอาดิ
อย่าสมบูรณ์ อาญาทัพมีหรือ มา
เราก็บอกสิว่าเราประลองกันเอางั้นไหมบุญ
เอายังไงก็ได้ไหวขัน
เพื่อให้รู้ว่ากูเนี่ย เป็นครูอาสาจะดวงฟันมาตั้งแต่ต้น กูต่อให้มึงใช้ดาบสองมือ ตามมือศึก หมู่พุทธเป็นพยานนะ ข้าพเจ้าขอใช้ดาบมือเดียว
ตกลง ครูเสมาสอนมาไม่ค่อยได้ซ้อม มาลองซ้อมกันสักหน่อยจะไหวขัน
มา ไอ้บุญ เอาโหสิก่อนเถอะวะ กูขอรบเพื่อชาติก่อน วันหลังคิดบัญชีกันใหม่
เช่นเดียวไอ้ขัน ชาติสำคัญกว่า
เร็วทหาร ประจำที่เร็ว ไป ไป เร็ว
ขุนรามเดชะ
ครับผม
เพื่อข่มฝันพวกมันน่ะเตรียมทหารเปิดประตูเมือง
ทาง เปิดประตูเมืองด้านหน้า
ขุนรามเดชะ เตรียมทหารทะลวงฟัน
พร้อมแล้วครับผม
ขุนรามเดชะ เมื่อกลองศึกลั่น เตรียมทหารทะลวงฟันออกไปรบ
ครับผม
พันอินทราช
ครับ
เจ้าเป็นมือกลองเก่า ลองตีอวดลูกหลานดูสิ ทำได้เลย
ครับ
เจ้าคุณรองแม่ทัพ
ครับ
นำทหาร 1,000 คนนะ วกไปทางด้านหลัง แล้วก็ตีขนาบไปทางที่ข้าพเจ้าเคยสั่งไว้ จำได้ไหม
จำได้ครับ